ได้ร่วมสนับสนุนอุปกรณ์และเทคโนโลยีต่างๆ เช่น อุปกรณ์บีบอัดตอซังและฟางข้าว รวมถึงการใช้โดรนโปรยจุลินทรีย์ย่อยสลายตอซังข้าวให้อ่อนนิ่มลง เพื่อง่ายต่อการไถกลบปริญญวิทย์เปี่ยมสมบูรณ์รายงาน
จบข่าว ทิติมาอินกล่ำอ่าน รับฟังข่าวครั้งต่อไปเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ
คุณกำลังรับฟัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ สวทอุบลราชธานี ข่าวสารสร้างสุขสู่ชุมชน
แม่ครับแม่ครับ พี่คนนั้นก็ห้อยอะไรที่คออะเท่มากเลยกลิ่นก็หอมด้วย เหมือนลูกอมเลย มีควันออกมาด้วย ผมอยากได้อันนั้นนะครับ แม่ซื้อให้ผมหน่อยนะนะนะแม่นะ
หืมไหนลูก นั่นมันไม่ใช่ของเล่นนะ มันคือบุหรี่ไฟฟ้า อันตรายแถมผิดกฎหมายต่างหาก
หึ อันตรายยังไงเหรอครับแม่
ลูกรู้ไหม มันหนักกว่าบุหรี่ธรรมดาด้วยซ้ำนะ ไอควันหวานๆที่ลูกเห็นน่ะ มันแอบซ่อนสารเคมีหลายสิบชนิดเลย มีทั้งนิโคตินสูงทำให้เด็กติดได้ในเวลาไม่กี่วัน แล้วก็สารที่ผสมลงไปน่ะ สามารถทำลายปอดของเราแบบเงียบๆได้เลยนะลูก หลายคนลองแค่ครั้งเดียว ก็ทั้งไอหอบเหนื่อย บางคนนะลูก ปอดอักเสบเฉียบพลันถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลก็มีนะลูก แม่ว่ามันไม่เท่เลยสักนิดนะลูก แม่ไม่อยากเห็นลูกต้องป่วยเพราะของแบบนี้หรอกนะ
บุหรี่ไฟฟ้า หวานลวงตา แต่ทำลายปอดจริง ปกป้องลูกหลานของคุณ หยุดควันอันตรายตั้งแต่วันนี้ ด้วยความปรารถนาดีจาก สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สอง
ทำไมมีคนเอารูปฉันไปโพสต์แล้วบอกว่าฉันเป็นมิจฉาชีพเนี่ย ต้องทักไปคุยซะหน่อยแล้ว
อย่าทักไปนะ เดี๋ยวโดนหลอกหนักกว่าเดิม
เอ้า ก็เขาเอารูปฉันไปประจานนะ จะไม่ให้ทักได้ยังไงล่ะ
ก็เนี่ยแหละ ภัยไซเบอร์แบบใหม่ พวกมิจฉาชีพตั้งใจโพสต์ให้เจ้าของรูปตกใจ แล้วทักไปหา พอเราทักไปนะ มันก็จะเริ่มหลอกขอเงิน อ้างค่าลบโพสต์บ้าง ค่าปิดคดีบ้าง หลายคนโดนสูบเงินไปเป็นหมื่นเลยนะ
ฮะ แบบนี้ก็มีเหรอเนี่ย แล้วฉันต้องทำยังไงล่ะ
ก็อย่างแรกเลย อย่าไปคุยกับพวกนั้นเด็ดขาด เก็บหลักฐานไว้ แล้วไปแจ้งความที่สถานีตำรวจใกล้บ้าน หรือศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ สปอส หรือโทรสายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ให้เจ้าหน้าที่เขาจัดการ ปลอดภัยกว่าเยอะ
ภัยไซเบอร์มาในหลายรูปแบบ อย่าตกใจแล้วตัดสินใจผิด คิดก่อนทัก คิดก่อนโอน ร่วมกันรู้เท่าทันเพื่อหยุดมิจฉาชีพออนไลน์ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สอง
ครับ พี่คนนั้นก็ห้อยอะไรที่คออะเท่มากเลยกลิ่นก็หอมด้วย เหมือนลูกอมเลย มีควันออกมาด้วย ผมอยากได้อันนั้นนะครับ แม่ซื้อให้ผมหน่อยนะนะนะแม่นะ
หืมไหนลูก นั่นมันไม่ใช่ของเล่นนะ มันคือบุหรี่ไฟฟ้า อันตรายแถมผิดกฎหมายต่างหาก
หึ อันตรายยังไงเหรอครับแม่
ลูกรู้ไหม มันหนักกว่าบุหรี่ธรรมดาด้วยซ้ำนะ ไอควันหวานๆที่ลูกเห็นน่ะ มันแอบซ่อนสารเคมีหลายสิบชนิดเลย มีทั้งนิโคตินสูงทำให้เด็กติดได้ในเวลาไม่กี่วัน แล้วก็สารที่ผสมลงไปน่ะ สามารถทำลายปอดของเราแบบเงียบๆได้เลยนะลูก หลายคนลองแค่ครั้งเดียว ก็ทั้งไอหอบเหนื่อย บางคนนะลูก ปอดอักเสบเฉียบพลันถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลก็มีนะลูก แม่ว่ามันไม่เท่เลยสักนิดนะลูก แม่ไม่อยากเห็นลูกต้องป่วยเพราะของแบบนี้หรอกนะ
บุหรี่ไฟฟ้า หวานลวงตา แต่ทำลายปอดจริง ปกป้องลูกหลานของคุณ หยุดควันอันตรายตั้งแต่วันนี้ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สอง
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานีส่งกระจายเสียงด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังข่าวท้องถิ่นค่ะ
ทำไมมีคนเอารูปฉันไปโพสต์แล้วบอกว่าฉันเป็นมิจฉาชีพเนี่ย ต้องทักไปคุยซะหน่อยแล้ว
อย่าทักไปนะ เดี๋ยวโดนหลอกหนักกว่าเดิม
เอ้า ก็เขาเอารูปฉันไปประจานนะ จะไม่ให้ทักได้ยังไงล่ะ
ก็เนี่ยแหละ ภัยไซเบอร์แบบใหม่ พวกมิจฉาชีพตั้งใจโพสต์ให้เจ้าของรูปตกใจ แล้วทักไปหา พอเราทักไปนะ มันก็จะเริ่มหลอกขอเงิน อ้างค่าลบโพสต์บ้าง ค่าปิดคดีบ้าง หลายคนโดนสูบเงินไปเป็นหมื่นเลยนะ
ฮะ แบบนี้ก็มีเหรอเนี่ย แล้วฉันต้องทำยังไงล่ะ
ก็อย่างแรกเลย อย่าไปคุยกับพวกนั้นเด็ดขาด เก็บหลักฐานไว้ แล้วไปแจ้งความที่สถานีตำรวจใกล้บ้าน หรือศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ สปอส หรือโทรสายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ให้เจ้าหน้าที่เขาจัดการ ปลอดภัยกว่าเยอะ
ภัยไซเบอร์มาในหลายรูปแบบ อย่าตกใจแล้วตัดสินใจผิด คิดก่อนทัก คิดก่อนโอน ร่วมกันรู้เท่าทันเพื่อหยุดมิจฉาชีพออนไลน์ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สอง
ข่าวท้องถิ่นประจำวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีหัวข้อข่าวดังนี้ เริ่มแล้วงานปฏิบัติธรรมเป็นอาจาริยบูชา พระโพธิญาณเถร หลวงปู่ชาสุภัทโท ศูนย์อนามัยที่ สิบ ประชุมวิชาการ เก้าสิบ ปี โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีส่งมอบหมูแดดเดียวให้กำลังพลชายแดนไทยกัมพูชา ข่าวพยากรณ์อากาศ และข่าวบริการ ศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนทั่วสารทิศ ร่วมปฏิบัติธรรมเป็นอาจาริยบูชา ระลึกถึงพระโพธิญาณเถรหลวงปู่ชาสุภัทโท ที่วัดหนองป่าพง ที่วัดหนองป่าพง ตำบลโนนผึ้ง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี พระภิกษุ สามเณร ศิษยานุศิษย์ พุทธศาสนิกชน เดินทางมาจากทั่วสารทิศ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ อาทิ อังกฤษ อเมริกา แคนาดา ฝรั่งเศส อิตาลี เยอรมนี สวิตเซอร์แลนด์ นิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย และจากทั่วประเทศไทย มาร่วมปฏิบัติธรรมเป็นอาจาริยบูชา รำลึกถึงพระโพธิญาณเถร หลวงปู่ชาสุภัทโท พระเกจิสายวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับงานอาจาริยบูชา รำลึกถึงหลวงปู่ชาสุภัทโท กำหนดจัดให้มีการทำบุญตักบาตร ปฏิบัติธรรม สวดมนต์ นั่งสมาธิ โดยในวันที่ สิบหก มกราคมของทุกปี ศิษยานุศิษย์จากวัดสาขาหนองป่าพง ร่วมกันประกอบพิธีอาจาริยบูชา เดินเวียนเทียนรอบมหาเจดีย์ ที่ประดิษฐานอัฐิหลวงปู่ชา วัดหนองป่าพง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นวัดป่าสายวิปัสสนากรรมฐาน ที่ก่อตั้งขึ้นโดยพระโพธิญาณเถร หรือหลวงปู่ชาสุภัทโท เมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านได้อุทิศชีวิตเพื่อการปฏิบัติธรรม และเผยแผ่พุทธศาสนาให้แก่ชาวไทยและชาวต่างชาติ ซึ่งเกิดผลงานเชิงประจักษ์ที่เป็นประโยชน์อย่างมากมายแก่พุทธศาสนา ท่านได้มรณภาพลงเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เหล่าศิษยานุศิษย์ทั้งพระภิกษุ สามเณรและญาติโยม จึงร่วมกันจัดงานปฏิบัติธรรมขึ้นระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบเจ็ด มกราคมของทุกปี เพื่อเป็นอาจาริยบูชา และรำลึกถึงพระคุณของพระโพธิญาณเถร ซึ่งจะมีศิษยานุศิษย์จากทั่วโลกมาร่วมงาน ศูนย์อนามัยที่ สิบ อุบลราชธานี ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการประชุมวิชาการ เก้าสิบ ปี โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ภายใต้แนวคิดหลัก สาธารณสุขไทย หมอไม่ล้า ประชาชนไม่รอ นายแพทย์สุทัศน์ชัยยศ ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ สิบ อุบลราชธานี พร้อมด้วยนายนิพนธ์กุลนิต รองผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ สิบ อุบลราชธานี ด้านส่งเสริมสุขภาพ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการประชุมวิชาการ เก้าสิบ ปี โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ภายใต้แนวคิดหลัก สาธารณสุขไทย หมอไม่ล้า ประชาชนไม่รอ จัดขึ้นที่ห้องประชุมชั้น หก อาคาร ห้าสิบ พรรษา มหาวชิราลงกรณ์ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ โดยมีนายแพทย์ทิติแสวงธรรม ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ สิบ เป็นประธานในการเปิดการประชุม การประชุมวิชาการครั้งนี้ เพื่อยกระดับความรู้ เผยแพร่การดำเนินงาน แลกเปลี่ยนนวัตกรรมการรักษา และแนวทางการบริหาร จัดการระบบสาธารณสุขยุคใหม่ สร้างความเชื่อมั่นในระบบบริการ การประชุมครั้งนี้มุ่งเน้นความสมดุลระหว่างคุณภาพชีวิตของผู้ให้บริการ และประสิทธิภาพการเข้าถึงบริการของผู้รับบริการ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีส่งมอบหมูแดดเดียวคุณภาพสูง สนับสนุนทหารกล้าชายแดนไทยกัมพูชา มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนำโดยรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชุตินันท์ประสิทธิ์ภูริปรีชา อธิการบดี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร บุคลากร และนักศึกษา ร่วมส่งมอบผลิตภัณฑ์หมูแดดเดียว อาหารแปรรูปพร้อมรับประทานคุณภาพสูง จำนวน สามร้อยห้าสิบ ชุด เพื่อสนับสนุนและสร้างขวัญกำลังใจให้แก่เหล่าทหารกล้า ผู้ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา เป็นความตั้งใจของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ที่ต้องการขอเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนพลังกายและพลังใจ ให้กับทหารแนวหน้าด้วยอาหารที่ปรุงด้วยใจ จะช่วยให้ทหารรับประทานอาหารที่อิ่มอร่อย และมีพลังในการปฏิบัติหน้าที่รักษาแผ่นดินไทยต่อไป ผลิตภัณฑ์หมูแดดเดียวไม่เพียงแต่เน้นรสชาติ แต่ยังใช้กระบวนการผลิตที่ถูกสุขาลักษณะ และตอบโจทย์การใช้งานในพื้นที่ ผ่านกระบวนการผลิตโดยอุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มีจุดเด่นคือสามารถเปิดรับประทานได้ทันทีโดยไม่ต้องอุ่น เหมาะสำหรับสถานการณ์วิกฤต หรือปฏิบัติหน้าที่ในสนาม บรรจุในระบบสูญญากาศ สามารถเก็บรักษาได้นาน สองถึงสี่ สัปดาห์ ในกรณีที่ยังไม่เปิดซอง คัดสรรเนื้อหมูส่วนสะโพกคุณภาพดี ผ่านกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเป็นสถาบันการศึกษาเพื่อสังคม ที่พร้อมนำองค์ความรู้ด้านนวัตกรรมอาหาร และศักยภาพของหน่วยงานเครือข่าย มาใช้ในการช่วยเหลือและสร้างขวัญกำลังใจให้แก่รั้วของชาติ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความเข้มแข็ง และการกินดีอยู่ดีให้กับบุคลากรและประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืนสืบไป ข่าวพยากรณ์อากาศ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบ องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบ องศาเซลเซียส ข่าวบริการ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุบลราชธานีจำกัด กำหนดจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา เก้านาฬิกา ณ หอประชุมปทุมมณีเทวา สำนักงานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุบลราชธานีจำกัด เลขที่ สองเก้าสอง ม หนึ่งสอง ตำบลไร่น้อย อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี จึงขอเชิญชวนสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุบลราชธานีจำกัด เข้าร่วมประชุมในวันเวลาสถานที่ดังกล่าว สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สี่ ห้า สี่ สาม ห้า สอง สี่ หก ถึง เก้า ต่อ หนึ่ง แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ องค์การบริหารส่วนตำบลแพงใหญ่ จัดเก็บภาษีประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อให้ผู้มีหน้าที่ชำระภาษีได้ทราบ และชำระภาษีในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด ดังนี้ ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง แจ้งการประเมินและชำระภาษีตั้งแต่เดือนเมษายน ถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาษีป้าย ยื่นแบบและชำระภาษีตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ขอต่อใบอนุญาตและชำระค่าธรรมเนียมได้ตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ งานจัดเก็บและพัฒนารายได้ กองคลัง องค์การบริหารส่วนตำบลแพงใหญ่ ตำบลแพงใหญ่ อำเภอเหล่าเสือโก้ก จังหวัดอุบลราชธานี โทร ศูนย์ สี่ ห้า แปด สี่ สอง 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 หรือ ศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า สอง หก หก เก้า หนึ่ง เทศบาลเมืองแจระแม ขอให้เจ้าของป้าย ผู้ครอบครองป้ายที่ติดตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองแจระแม อันต้องเสียภาษีป้าย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปรับแบบพิมพ์และกรอกรายการในแบบพิมพ์ ยื่นต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ณ งานพัฒนารายได้กองคลัง เทศบาลเมืองแจระแม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ในวันเวลาราชการ ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โทรศัพท์สอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลข ศูนย์ สี่ ห้า แปด สี่ หนึ่ง หก สอง สี่ ต่อ ห้า จบข่าว กรกฎภูมิ บรรณาธิการข่าว สาสวัสดิ์ปัดน้อยอ่าน ท่านสามารถรับฟังข่าวท้องถิ่นได้ใหม่ในวันถัดไป เวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
แค่ สาม ปี ความเสียหายจากอาชญากรรมไซเบอร์ของคนไทยพุ่งทะลุถึง เก้าหมื่นสี่พัน ล้านบาท หรือเฉลี่ยปีละ สามหมื่น ล้านบาท ทุกหนึ่งชั่วโมงเราเสียเงินกว่า สามจุดสี่ ล้านบาท ให้กับมิจฉาชีพออนไลน์ โจรไม่เห็นใจคนอาชีพไหน อายุเท่าไหร่ สถานะทางการเงินแบบใด หมอ พ่อค้า นักธุรกิจ นักเรียนแม่บ้าน ข้าราชการเกษียณ ทุกคนตกเป็นเหยื่อได้เสมอ และวันหนึ่งอาจเป็นคุณหรือคนที่คุณรัก เพราะจุดอ่อนร่วมของเหยื่อคือความเร่งรีบ ขาดสติ หรือแม้แต่บางครั้งก็เกิดความโลภจนเกินไป อย่าปล่อยให้การกดคลิกเดียว ลิงก์เดียว ทำให้โจรยิ้มกว้าง วันนี้ถึงเวลาแล้วที่คนไทยทุกคนจะต้องร่วมมือกัน สร้างภูมิคุ้มกันอาชญากรรมไซเบอร์ ช่วยกันหยุดก่อนที่ภัยไซเบอร์จะทำให้คนที่คุณรัก และตัวคุณเองกลายเป็นเหยื่อ
อุบลราชธานีแดนแสงธรรม สักการะพระเจ้าใหญ่อินแปง พระคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดอุบลราชธานี ที่วัดมหาวนาราม เยือนแหล่งประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุที่วัดพระธาตุหนองบัว ชมความงามของสถาปัตยกรรมสามชนชาติ ที่วัดสุปัตนารามวรวิหาร และชื่นชมความงดงามของสถาปัตยกรรมและภาพเรืองแสง วัดสิรินธรวรารามภูพร้าว มาเยือนอุบลราชธานีเพื่อสัมผัสกับแสงธรรม ความศักดิ์สิทธิ์ สืบสานประวัติศาสตร์อันยาวนาน ณ ดินแดนแห่งพระอริยสงฆ์ หลวงปู่เสา หลวงปู่มั่น และหลวงปู่ชา แล้วมาพบกันที่จังหวัดอุบลราชธานี เที่ยวอุบลราชธานีเมืองศรีมหัศจรรย์